ค่ะ อัพรูปแบล็คเบอร์รี่นะคะ ติดดอกเยอะมากเลยปลูกทิ้งปลูกขว้างนะคะ ดูสิคะ อันนี้มันเลื้อยไปจนเข้าไปอยู่ ในหลุมนั่นแล้วนะคะ อืม ดู มันเลื้อยเข้ามาอยู่ในในนี้นะคะ พี่ก็เลยเอาดินทับไว้ มันก็ออกรากนะคะ ติดง่ายค่ะ ติดง่าย ต้นนี้ ซื้อมาปลูกทิ้งปลูกขว้างช่วงที่พี่กลับเมืองไทยสองปีก็ไม่ไม่มีใครดูแล มันก็เลื้อยออกไป กับดินเองแล้วมันก็ไปฝังรากมันก็ได้อาศัยตัวมันเองเลี้ยงนะคะ จนพี่กลับขึ้นมาญี่ปุ่นมันก็ เลื้อยยาวแล้วมันก็มาอยู่ในนี้เอง ก็คือดูแลง่ายค่ะ แบล็คเบอร์รี่นี่ดูแลง่ายมากๆเลย นี่นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวไว้ปลูกในกระถางเลย อันนู้นยังไม่คอยให้เขาติดลูกเสร็จก่อน แล้วก็คอย ดัดแต่งกิ่งใหม่นะคะ นี่ก็กระถางเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ กระถางพี่ก็เล็ก พี่ก็ซื้อ ไอ้ชั้นนี้มาไว้ให้เขาเลื้อยนะคะ อันเก่าแล้วเนี่ย สวยเชียว เดี๋ยวก็ติดลูกมา ดูค่ะ เนี่ยเขาเลื้อยขึ้นมาเต็ม เลื้อยมาเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ดู ปลูกง่ายค่ะ แล้วพี่ก็ เอาเขาพันพัน ให้เขาขึ้นเสานี้เองนะคะ เสียดาย ไม่มีพื้นที่เขาเนาะดูสิ เขาก็ ไต่ลงมาที่พื้นเนี่ย นี่นะคะ ติดทุกช่อเลย ติดทุกช่อเลยค่ะ เนี่ย อะไรจะดกขนาดนั้นเนี่ยมันพันต้นมะเดื่อแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ขึ้นทับพันต้นมะเดื่อพี่แล้วเนี่ย ก็คงรอให้เขาออกติดลูกก่อนแล้วค่อยตัดแต่งกิ่งใหม่นะคะ เนี่ยเป็นพุ่มเลยค่ะเนี่ย สวยงามมากเลย ตอนนี้เมืองไทยเขาก็ฮิตปลูกนะคะมะเดื่อ เออไม่ใช่มะเดื่อ แบล็คเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่ เนี่ย เลื้อยไปหมดเลย พื้นที่ไม่มีด้วยนะคะเนี่ยค่ะพื้นที่แคบๆค่ะ นิดเดียวค่ะ กว้างสองเมตรยาวสี่ห้าเมตรเองค่ะ ก็ประมาณนั้นเอง ที่ที่ปลูกได้เนาะ